เครื่องบิน เครื่องบิน
เครื่องบินมา
เครื่องบิน
แม่น้อยอัดคลิปสั้นๆ นะคะ ดูลุงสิเนี่ย มาบ้านแอดชิด ลุงก็ทำงาน เห็นไหมน่ะ กวาดถนนบ้านแอดชิดน่ะ โอ้ คนไม่อยู่สุขเนาะ นี่ใครว่า อันนี้ถนนหน้าบ้านแอดชิดเด้นี่ เห็นไหมลุงพลน่ะทำงาน ลุงพล ลุงพันธุ์ กัปตันลังซิ่ง
เอากระบะปูนเอากำลังแล้วเนาะ โอ้ย กระบะปูนอ่ะ
เอาออกสายไฟเพิ่นก่อน อย่าลืม
ไอ้วงเดือนมันก็อยู่นี่โห เออ มันได้ใส่อยู่
ไปไหนก็ทำงาน อยู่กกอกก็ทำงาน มาหนองแสงบ้านลุงพล บ้านแอดชิด ลุงพลก็ทำงานเห็นไหม ถนนหน้าบ้านแอดชิดมันรก ลุงพลก็มาทำให้นี่ วันนี้แกมาทำบ้านให้แอดชิดนะคะ นี่บ้านแอดชิด ลุงพลมาทำบ้านให้แอดชิด มาต่อเติมให้ ลุงพลเอาทุนของลุงพล 20,000 บาทถ้วน เงินของลุงพลส่วนตัวนะคะ นี่บ้านแอดชิด
อร่อยไหมทุกคน
ป้าแตนกินข้าวกับจ้ำกระดองปู
เวลากินแล้วเคี้ยวมันอร่อย
บ่าวนุ ป้าแตน แม่แอดชิด น้องแอนกำลังคั่วเม็ดมะขาม
แซ่บ ป้ากำลังกินข้าว เราก็กำลังคั่วเม็ดมะขาม
กิน ไหนช้างนะ โอ้ ช้างมาแล้ว ช้าง ช้าง ช้างมา <laughs> นี่บ้านแอดชิดค่ะ ลุงพลมาต่อเติมบ้านตรงนี้ให้แอดชิดค่ะเนี่ย มาทา มาฉาบปูนให้แอดชิด แล้วก็มาต่อมุงหลังคา ก็แล้วก็มาจะตีฝ้าเพดานนะคะ ชิดอยู่นะ ตรงหน้าถนน
อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะตะกี้เนาะ
สร้างมาแล้ว สร้างมาแล้ว สร้างเอ้ยสร้าง
เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเอาภาพก่อน เดี๋ยวคุณลุงอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง คุณลุงอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง คุณลุง เดี๋ยว เดี๋ยว บ่ทันพี่น้อง ไปเบิ่งช้าง
ไปดูช้างกันนะครับวันนี้ ช้างไม่มีงา
ช้าง ช้าง เอาเฮง เอาเฮง เอาทำบุญทำทาน เด้อ
ไป
เด้อ แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ